นะคะเด็กจิ๋วจะไปขับรถ Go-Kart ค่ะ ไม่รู้เพื่อนถึงไหนแล้วนะคะ
ถึงขาถึงยังคะขาถึงยังคะมั่นใจไหมคะ
ไม่ค่อยมั่นใจแต่ตัว
มั่นใจ มั่นใจสิเพราะว่าน้องพิมสูงเกิน120เซนแล้วแล้วก็7ขวบแล้วคราวที่แล้วเขายังสูงไม่ถึงเลยเขาสูง110นิดๆแล้วก็อายุ6ขวบเองนี่อายุ7แล้วตามกำหนดเย
ค่ะ งั้น้เดี๋ยวโทรไปหาเพื่อนก่อนนะคะ
ได้ขับแล้ว หาไปหาเพื่อนทำไมคะ
โทรไปหาเพื่อนว่ามาถึงไหนแล้ว
นัดใครบ้างคะที่วันนี้จะไปขับ
นัดปูจ๋าค่ะนี่โทรไปหาปูจ๋าอยู่ค่ะ
นัดกี่คนคะเนี่ยแก๊งหนูอะที่จะไปขับ
หลายคนเลยค่ะแต่โทรไปหาปูจ๋าก่อน
ดูซิผู้จ๋าจะรับไหม ว่ายังไงคะฮัลโหล
สวัสดีค่ะปูจ๋า
ไม่ต้องไปแอบคุยตรงนู้น
ทำไมล่ะคะ
ผู้จ๋าถึงไหนแล้วเนี่ย
ปูจ๋าถึงไหนแล้วเนี่ยที่จะไปขับรถ Go-Kart ถึงไหนแล้วคะเนี่ย
แม่ยังไม่มารับ
ฮะอะไรนะ ใช่ เดี๋ยวเขาโทรหาแม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรกลับค่ะ
โอเคอ่ะ bye bye
โอ เคบ๊ายบาย
แม่ยังไม่มารับเลยอ่ะเราจะไปถึงละเดี๋ยวเราขับก่อนเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะน้องพิมพ์ไงมาบ้างคะแนะนำหน่อยแล้ว
น้องพิมพ์หลบไปข้างในลูก
มี อาทิตย์ปาร์ตี้แล้วก็เมมี่นะคะ
เมมี่
แล้วส่วนที่เหลือยังไม่มา
ส่วนที่เหลือกำลังมา
ใส่ชุดฟุตบอลเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอก
ชุดนี้แหละได้ที่นี่คือ
แม่
IMPACT Speed Park นะคะอยู่ที่ Impact เมืองทองธานี
นี่ค่ะ
นี้สมาชิกมาครบแล้วนะคะมีกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 คนค่ะ ก็คือที่เนี่ยเขาจะราคาของเด็กอาจจะ480ตอนนี้มีโปรโมชั่น480เล่นได้3 session session หนึ่งก็หมายถึงว่า8นาทีอะค่ะปกติมันจะ1 session ใช่ไหมราคาเนี้ย480วันนี้ได้3 session จนถึงสิ้นกันยาค่ะที่ลงทะเบียนค่ะแล้วต้องมีการถ่ายรูปด้วย อยู่ตรงนี้ลูกยิ้ม เขียนว่าพริมค่ะเซ็นชื่อค่ะ โอเค โอ้มีหัวใจด้วยเดี๋ยวหยุด
เฮ้ย ลายเซ็นอะไรเลย
ชอบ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 ไหม ชอบ อุ้ยอันเล็กนิดเดียวน่ารักมาก มีบัตรสมาชิกด้วยให้ป๊าป๊าดู
นานเล็กอยู่เงี้ย
ให้ป๊าป๊าดูโชว์หน่อย
ด้านหน้านะคะก็จะเป็นรูปรถที่เราจะขับส่วนด้านหลังเป็น QR code ค่ะ
<laughs> โอ้โหเมมิเอาอย่างนี้เลยเหรอ เด็กจิ๋วอ่ะเนาะ เด็กจิ๋วแล้ว โอ้โห ปู่จ๋าช่วยเด็กจิ๋วหน่อยเร็วสะพานโค้ง
เขาก็ช่วยได้ทำไมเอาใหม่ขึ้นเอาอันนี้เอามือชิดหูเลยขึ้น เอา ลงลงเอาลง
ไหวไหมเด็กจิ๋วไหวไหม
เอามือรองไว้ ไม่ไหวแล้วค่ะ หลังเอ็นไม่ไหวแล้วค่ะ
หมดแรงขับรถแล้ว
ได้เวลาแล้วค่ะ ที่นี่เขาจะมีบอกว่ากฎกติกาให้ชมด้วยนะคะนี่กฎกติกา
เราไม่อนุญาตให้ผู้ขับขี่สวมใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าหัวเปิดในการขับรถไฟฟ้า คันเร่งอยู่ที่เท้าขวา เบรกอยู่ที่เท้าซ้าย ห้ามเหยียบทั้งสองข้างพร้อมกัน เพราะจะทำให้รถหยุดทันที
แต่พี่ถามก่อนคันเร่งอยู่ข้างไหนครับ เหยียบข้างขวาคือรถวิ่งนะครับ
จะรู้ไหมว่าอันไหนข้างขวา
เหยียบข้างซ้าย
ประเด็น
นะครับคือเบรกคือรถหยุดนะครับ
ไหนขวาไหนซ้ายรู้ยัง
ข้อห้ามนะครับข้อห้ามห้ามเหยียบสองอย่างพร้อมกันนะ รถอาจจะหยุดโลกอาจจะมีคันอื่นมาตามมาชนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเด็กๆชอบขี่รถชนกันห้ามนะครับอันนี้อันตราย
เข้ามาในฮิตค่ะ นี่มีรถจอดเต็ม
เลือกเลยจะสีอะไรคะ
มันมีแค่สีเดียวไม่ใช่
มีสีเดียวค่ะเฮ้ยหมวกค่ะหมวก
เอาหมวก หนูอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะค่ะ
เขาเปลี่ยนใส่ยังไม่เอาไม่เอา
ได้เลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ต้องใส่เนาะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายดูอ่ะ เริ่มจากเราก่อนเลย
เพราะว่าผมยาวต้องเก็บผมก่อนนะคะถ้าผมสั้นไม่ต้องใส่ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ผมสั้นต้องใส่
ผมสั้นก็ต้องใส่ครับพี่เพราะว่ามันเป็นแบบ
มันจะมีเหงื่อ
ใส่แล้วค่ะ
ว้ายไม่ใช่แบบนี้
ไหน
พี่ตาใส่ผิด
นี่มันโจรแล้วค่ะ โจรปล้นแบงค์ค่ะ
อ๋อ ให้หน้าโผล่
ฉันเอาเงินมา
อ๋ออย่างนี้
โจรใหม่คนมือไหน
ใช่ไหมอย่างนี้
ไหนหันหน้ามาดูสิคะเด็กจิ๋ว
พ่อดูพี่พ่อดู
เป็นยังไงคะ
อันนี้เรากลายเป็นอะไรไม่รู้
ต้องมีใส่ปลอกคอตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมเป็นการ support คอเพราะว่าเด็กอาจจะคอแบบกระดูกอ่อนเผื่อมันกระทุ่งกระแทกอะไรเป็น security อย่างหนึ่ง
เก่ง ในคลิปเก่งนี้เราก็ต้องเก่งใช่ไหม ลูกสาวดูประจำ
เดี๋ยว
โอเค
โอเค
เหยียบขาสองข้างให้พี่ดิวก่อนครับเหยียบแรงๆเลยครับผม
ปรับได้ปรับได้
แป๊บนึงหมอ เหยียบใหม่ครับโอเค
กางแขนครับกางแขนออกกางแขนออกครับ
พิงเลยค่ะ
แม่ แม่ พร้อมไหมคะ
รอบแรก ผมขอ speed ลงก่อนนะครับ
เด็กจิ๋วแสงค่ะเด็กจิ๋ว
เป็นไงคะ เด็กๆทำได้ดีกว่าที่คิดนะ
มีใครชนบ้างคะมีใครชนบ้าง เด็กจิ๋วเย้
รอกันค่ะ ไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วค่ะปล่อยค่ะ
เด็กจิ๋วสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกไหม
ฮะ
อยากเล่นอีก
โอ้โห
ติดใจ เขาบอกว่านี่เป็นรถ Go-Kart ไฟฟ้ารุ่นแรกของเมืองไทยที่แรกของเมืองไทย
อ๋อนี่ไงเขาช้านี่ไงมาถึงกันช้า
นี่ไง พอมาถึงเขาก็ชาร์จเสียบชาร์จเลย
เขาจะขับได้8 นาที
ขับได้8 นาที
ใช่รอบหนึ่งถึงบอกว่า8 นาที
อ๋อนี่ก็คือสลับข้าง
นี่ เขาชวนป๊าป๊าขับอ่ะ
จริงเหรอ
มาไปขับค่ะมูลตรงทะเบียนให้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเด็กจิ๋วไปดูป๊าป๊าขับกันไป
ไป รอบนี้ก็จะเด็กๆขับกันอีกคนละหนึ่งรอบแล้วก็จะมีแม่ๆมีแม่เบียร์แม่ปอยแม่เจี๊ยบแม่หลินและป้าป๋าค่ะ
ขับรถสองคัน
เด็กจิ๋วเป็นไงคะคราวนี้เด็กจิ๋ว
มั่นใจไหม เด็กๆติดใจกันมากเลยอ่ะเล่นรอบเดียวไม่พอเอาอีกเอาอีกน้องพิมพร้อมไหมคะ เย้
อ๋อเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วถูกใจมาแล้วครับนี่เด็กจิ๋วครับ
นี่
กี่คู่มากับใครอะเด็กจิ๋วดูไม่เอา
น้องพิมก็เก่งเนียนนะ ตอนนี้ทุกคนก็มาจะลุ้นลูกตัวเองว่า
ว่าจะชนไหมอ่ะ
จะชนไหมไม่ว่า ไม่ว่าจะเข้าไหมแต่ว่าจะชนหรือเปล่า เป็นไงลูกสนุกไหมคะ น้องพริมสนุกไหมไปไหนอะลูก สนุกไหมเยี่ยมนี่ป๊าป๊ากำลังจะขับนะ เออ ป๊าป๊าไปแล้วค่ะ โอ้แม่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  อย่าซิ่งนะนลิน นี่
จริงๆต้องมันๆต้องรอให้
ทำไมลูกอูซิ่งอะ
ลูกอูซิ่ง
แต่เขาออกใกล้ๆกันนะออกไล่เลี่ยกันนะเดี๋ยวดูเมียก่อนไอ้คนนั้น
ตามมาด้วยใครอ่ะปอยเหรอ ใช่ไหมนะปอยหรือเปล่าลูกดูสิใคร เสื้อขาว นะปอยเหรอ
ใช่นะปอย
เจี๊ยบอยู่ไหนเจี๊ยบอยู่ข้างในมั้งเป็นไงคะ ลูกอูได้ที่หนึ่งนะ นะเจี๊ยบได้ที่สองแล้วนะเจี๊ยบเป็นยังไงคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเหรอ
ไอ้แกไงหาไม่เจอ
แกะยังไงเดี๋ยวน้อยน้องช่วยน้องมันจะเป็นเข็มขัดอยู่ข้างล่าง
มองไม่เห็น
นี่น้าปอยโดนแซงตอนแรกนำริ้วนะฮะไม่น้าปอยได้ที่สามนะเจี๊ยบได้ที่สอง
ฮะ
แม่หนูชนะเหรอ
แม่นิวชนะป่ะ
แม่
มีชนด้วยเหรอ
สนุกไหมคะทุกคน
มากค่ะ
สนุกมาก
เครื่องแบบแน่นมากอ่ะ
เหรอสนุกเหรอมันมาก
มันมากแต่มันกระแทกเนอะแบบว่ามันแบบมันกระแทก
แต่ว่าโอเคเลยนะ
ใช่
เล่นที่อื่นมาแบบอันตรายอ่ะอันนี้ดูปลอดภัย
ใช่เพราะว่าเข้าทางโค้งมันก็ยังเกาะแบบแน่นมาก
อ๋อโอเค
สามคนเลยใครกันบ้าง